สวัสดีครับ คุณครูยุทธพงศ์รัตนบุรี เป็นคุณครูสอนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ครับ
ครับก็สวัสดีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบกับครูยุทธพงศ์นะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับในเรื่องวัฏจักรชีวิตของ สัตว์นะครับอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูในหน้าต่อไปเลยนะครับความหมายของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ก็หมายถึงขั้นตอนการเจริญเติบโตของสัตว์นะครับตั้งแต่ตัวอ่อนไปเป็นตัวเต็มวัยนะครับคล้ายพ่อแม่และสามารถสืบพันธุ์จนออกลูกออกหลานนะครับเพื่อดำรงพันธุ์วนเวียนต่อกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือความหมายของคำว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับเอาทีนี้นักเรียนมาดู วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับเขาบอกว่ารูปร่างลักษณะของสัตว์จะไม่เปลี่ยนแปลงระหว่าง เจริญเติบโตแต่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ แบ่งเป็นสัตว์นะครับยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งก็คือสัตว์ที่ออกลูก บนบกนะครับเช่น ช้างม้าสุนัขตัวอย่างข้อที่สองสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวที่อยู่ในน้ำก็คือโลมาวาฬปลาหางนกยูง สัตว์เหล่านี้ก็จะมีวัฏจักรชีวิตก็คือรูปร่างลักษณะของสัตว์ไม่เปลี่ยนแปลงระหว่าง เจริญเติบโตนะครับแต่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูในหน้าต่อไป วัฏจักรชีวิตของสัตว์บางชนิดที่ออกลูกเป็นไข่นะครับก่อนแล้วจะฟักเป็นตัว อ่ะทีนี้เรามาดู รูปร่างลักษณะของสัตว์เมื่อ ออกจากไข่จน มีทั้ง รูปร่างลักษณะเหมือนพ่อแม่นะครับที่มีขนาดเล็กกว่าก็คือตัวอย่างเช่นไก่เป็ดเต่า และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโตก่อนที่จะกลายเป็นตัวเต็มวัยเหมือนพ่อแม่ก็คือ กบ ผีเสื้อยุงอันนี้ก็คือ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับทีนี้เรามาดู แผนภาพตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของกบนะครับ กบลักษณะวัฏจักรชีวิตของกบก็คือ กบตัวเต็มวัยจะวางไข่นะครับไข่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นลูกอ๊อดนะครับลักษณะของลูกอ๊อดก็นักเรียนสามารถ ทบทวนได้เลยนะครับพอยกตัวอย่างเช่นลูกอ๊อดก็เริ่มมีหางสำหรับว่ายน้ำมีเหงือกสำหรับหายใจในน้ำนะครับลูกอ๊อดก็จะมีการเจริญเติบโตเริ่มมีขาหางก็จะหดหายไป เริ่มมีปอดไว้สำหรับหายใจบนบกและก็หลังจากนั้นลูกอ๊อดก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นลูกกบ พอหลังจากลูกกบแล้วก็เป็นกบตัวเต็มวัยนี่ก็คือตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของกบนะครับ เอานักเรียนมาดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อก็เหมือนกันนะครับผีเสื้อตัวเต็มวัยก็จะวางไข่ ไข่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวหนอนตัวหนอนก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นดักแด้ นะครับดักแด้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนะครับนี่ก็คือวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะครับ และตัวอย่างสุดท้ายก็คือวัฏจักรชีวิตของยุง นะครับก็เหมือนกันยุงตัวเต็มวัยก็จะวางไข่ในน้ำนะครับไข่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นลูกน้ำ ลูกน้ำระยะถึงเวลาก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวโม่งตัวโม่งก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นยุงตัวเต็มวัยนะครับนี่ก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบสมบูรณ์นะครับ ครับก็สรุปได้ว่า สัตว์แต่ละชนิดก็วัฏจักรของมันจะแตกต่างกันนะครับบางชนิดก็จะมีรูปร่างลักษณะ เปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างการเจริญเติบโตนะครับแต่บางชนิดก็จะ ไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่าง เจริญเติบโตนะครับแต่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ครับก็สำหรับในชั่วโมงนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับในหนังสือ ครับก็ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ